สวัสดีครับตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเกมบักดูดทีฟวอร์กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับนะได้มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชั่น 0.9.07 แล้วนะครับนะ ซึ่งก็นั่นแหละนะครับนะเห็นเขาบอกว่ามันมีการอัปเกรดใหม่ด้วยนะครับนะการอัปเกรดของ รถใหม่แล้วก็เราสามารถ spawn ของอะไรก็ได้นะครับนะไม่ใช่อะไรก็ได้ดิของบางอย่างเพิ่มขึ้นได้นะครับนะไหนลองทดสอบดูดิมันทำได้จริงหรือเปล่านี่ไงนะครับนะนี่คือรถเวอร์ชั่นใหม่ของเรานะครับนะซึ่งเป็นรถแบบ Charger นะครับอย่างเช่น รถแบบของดอมใช่ไหมวะนะครับนะใช่รุ่นเดียวกันหรือเปล่า Charger ปี68หรือเปล่านะครับนะ ที่แบบว่า ครอบครัวเราจะไม่ทิ้งกันนะครับนะ นะครับนะไหนลองขับดูดิไอ้เพื่อนข้างบ้านบอกเฮ้ยไอ้ใครมึงเอารถกูไปไอ้ไฟนะครับนะ ไหนลองขับดูนะครับนะโอ้โหเฮ้ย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 มีรถดับเพลิงด้วยเอ้าเพิ่งรู้เฮ้ยท่านผู้ชมมีรถดับเพลิงด้วยว่ะนะครับนะไอ้นี่บอกโอ้แกชนฉันทำไมฉันกำลังจะไป ฉีดไฟไหม้บ้านเนี่ยไอ้เดี๋ยวฉันไปฉีดเองก็ได้ไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวฉันฉีดเองเอาล่ะนะครับนะ รถดับเพลิงทำอะไรได้มาเนี่ยนะครับนะที่จริงรถดับเพลิงอาจจะมีตั้งแต่เวอร์ชั่นที่แล้วก็ได้นะครับแต่ผมยังไม่รู้นะครับนะ นี่มาแล้วรถดับเพลิงมาแล้วปีปอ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 อ๋อ เฮ้ย มีกระโดดออกจากรถด้วยว่ะเฮ้ยมันมีสิ่งนี้ด้วยเหรอวะนะครับนะหรือมันมีตั้งแต่เวอร์ชั่นที่แล้วมานะครับนะ แล้วมีอะไรมาเนี่ยนะครับนะทำไมทุกอย่างมันรู้สึกอัปเดตใหม่ไปเยอะมากเลยนะเนี่ยเห็นเขาบอกว่าถ้าเราชนแรงๆเนี่ยเราจะปลิวออกมาหรือเปล่าแบบตะกี้หรือเปล่านะครับนะแต่ตะกี้ผมกดไงลองขับแรงๆปุ๊บ ไม่ปลิวเว้ยเฮ้ยแต่ตะกี้เราเหมือนโดดออกมาจากรถนะเพราะว่ารูปมันก็เหมือนเราโดดออกมาจากรถดูนะผมจะชนแล้ว ปึ้งอ้าโอ้โหโดนรถเหยียบซ้ำนะครับนะ อะไรประมาณนี้ เอาละมาดูกันนะครับว่ารถใหม่มีอะไรบ้างนะฮะนี่รถใหม่ก็จะเป็นไอ้พวกนี้นะครับนะแลมโบกินี่อะไรอย่างงี้ไงนะครับนะแล้วก็คันนี้เป็นคันใหม่ตั้งแต่เวอร์ชันที่แล้วนี่เดี๋ยวก็รถใหม่นะครับนะก็คือไอ้พวกนี้ อันนี้ยังเหมือนเดิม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 จักรยานก็อันใหม่นะเนี่ยนะครับนะไม่คุ้นเลยใช่หรือเปล่าวะนะครับนะจำไม่ค่อยได้ว่ะแล้วก็ไม่มีแล้วนะครับนะไหนลองจักรยานดิจักรยานสามารถดูวิดีโอได้นะครับนะ โอเคโอ้โหมาแล้วนะครับนะนี่คือ fixed gear นะครับนะ เอาละนี่ปั่นไปแล้วเว้ยยี่ห้า โอ้โหเดโอ้โหแลมโบกินี่นะครับนะโอ้โหยกล้อโชว์น่ะน่ะน่ะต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 ะแต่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 นี่ยกล้อโชว์ปะจ๊ะ นี่เอาดินะครับนะนั้นนักปั่นจักรยานสุดเก๋นะครับนะนี่ฉันคือไอ้ข่อย นักปั่นจักรยานที่ไม่มีวันล้มถึงแม้จะชนยังไงกูก็ไม่ล้มนะครับนะ นะครับแปลกมากดูดิหัวทิ่มขนาดไหนแม่งก็ไม่มีทางขับล้มได้นะครับนะ ไอ้รถนี้เฮ้ยมันแข่งกันไปเฮ้ยนี่นี่ไงรถมาคันใหม่นะครับนะ ที่นี่มันขับอยู่เนี่ยเห็นไหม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 นะครับนะนี่คือรถใหม่นะครับ ซึ่งค่อนข้างเร็วเลยนะครับนะเท่าที่ผมเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ย เอาละนะครับนะซึ่งในนี้นะครับนะผมได้สร้างระบบ ให้จักรยานนั้นสามารถขับไปเองได้นะครับนะทุยไม่ใช่นะครับนะเอาละฉันจะขับไปหาแก๊งคนโง่นะไอ้พวกนี้บอกเฮ้อพวกเราคือสมาคมคนโง่เฮ้อสวัสดีนายคอยนายสามารถร่วมสมาคมคนโง่กับพวกเราได้ นะครับนะฉันไม่ร่วมอะไรทั้งนั้นแหละฉันเกลียดเว้ยเอาละนี่เพราะฉันก็เป็นคนโง่เหมือนกันโอ้โหวิ่งเลยนะครับนะรันเลยนะครับโอ้โหไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยเอ้ยข่อยมันจะฆ่าเรานะครับเอาละผมว่าเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับนะมีรถใหม่แล้วก็ การกระโดดออกจากรถแบบใหม่นะครับนะคราวนี้เรามาเล่นการอัปเดตอีกอย่างหนึ่งดีกว่านะครับนะโอเค เอาละนะครับนะเห็นเขาว่านะครับมันสามารถ spawn ฟุตบอลได้ด้วยนะครับนะโอเคเอาละปึ๊บไหนบ่เจ้าอุ้ย ฟุตบอลว่ะเฮ้ยสุดยอดนะครับนะจับฟุตบอลได้ไหมอ้าวจับไปไหนอุ้ยมี2ลูกไว้เฮ้ยนะครับนะแล้วจะ ปึ๊บอ้าว แล้วยังไงอ่ะอย่าบอกนะว่าลูกฟุตบอลอยู่ในตัวผมนะครับมาใช่ปะโอ้ไม่ใช่อ้าวแล้วลูกฟุตบอลหายไปไหนวะเนี่ยนะครับนะเราสามารถเสกฟุตบอลมาได้เรื่อยๆปะ โอ้โห เฮ้ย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  เฮ้ย ฟุตบอลตั้งฉากไว้เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยนะครับนะ ดูมันไอสองตัวนี้มันยังแข่งกันไม่หายไปเฮ้ยนะครับนะไหนผมลองชนลูกบอลดูดิเอ้าทะลุด้วยนะครับนะลูกบอลนี้เอ้าเตะไม่ได้ด้วยนะครับนะอะไรวะนะครับแล้วแค่นั้นยังไม่พอนะครับเรายังสามารถสร้างบ้านได้ด้วยนะครับเห็นเขาบอกโดยการพิมพ์ไปว่า make house ใช่ไหมไหนดูซิสร้างได้หรือเปล่าปั๊บนี่โอ้โหต่อหน้าต่อตานะครับนะ นี่ สร้างบ้านอีกหลังหนึ่งนะครับโอ้โห นี่มันบ้านของเรานี่หว่านะครับนะแต่เป็นบ้านเวอร์ชั่นเก่านะครับนะใช่ปะหรือว่าเป็นบ้านของไออะไรนะมันชื่ออะไรวะไม่ใช่ของไอ้แจ็คอะแต่เป็นอีกคนนึงอะมันชื่ออะไรวะลืมชื่อมันนะครับนะเดี๋ยวโอ้โห นะครับแล้วจักรยานกูมันเป็นอะไรวะเนี่ยนะครับนะแต่คุณรู้หรือเปล่าครับว่าเราสามารถ spawn dude ได้นะครับนะโดยการพิมพ์ไปปุ๊บนี่แล้วก็ DUDE เราสามารถสร้างคนได้ปุ๊บว่าไงคอยฮ่าฮ่าหวัดดีหวัดดีอะไรล่ะวิ่งไปสิอ้าววิ่งเดี๋ยวตัวรอดอ้า นะครับนะไหนสร้างมาเยอะๆดูดิโอ้โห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 นะครับนะโอ้ว่าไงคอยโอ้เอาละวิ่งนะครับนะอ้าววิ่งเดี๋ยวตัวรอดอ้าวโอ้โหระเบิดเละเลยนะครับนะตำรวจมาแล้วชิบหายแล้วตำรวจบอกเฮ้ยไม่ฉันตุ๋ยซะโดยดีไอ้คอย จะไม่ให้แกตุ๋ยฉันง่ายๆหรอกนี่เอาระเบิดเต้นไป โอ้โอปักกักน้ำสไตล์โอ้โอ้ sexy lady โอ้โอ้โอ้โอปักกักน้ำสไตล์โอ้ไหวไหมเนี่ยนะครับนะไปละโชคดีนะครับนะผมขอปั่นจักรยานหนีตำรวจแป๊บนะครับนะไปแล้วเว้ยจี้ฮ่า เฮือการเดินทางอย่างยาวไกลของผมนั้นมันสุดยอดอาจารย์อ้อ โอ้โหตัวกูเด้งออกมาเลยไอชิบหาย อ๋อแต่ไม่ต้องห่วงตอนนี้เราก็หนีออกมาได้ไกลแล้วแล้วจักรยานกูไปไหนวะน่ะเอาจักรยานล้อพังด้วยนะครับนะแต่เราก็หนีคดีตำรวจมาได้แล้วเนาะ แล้วต่อมาที่ผมไปศึกษามาเพิ่มนะครับของสูตรคือเราสามารถสร้างขวานยักษ์ได้ตูมนี่โอ้โห โอ้โหแต่รถนั่นมันชนแบบโอ้โหนี่เราสามารถสร้างขวานยักษ์ได้ว่ะ ที่เป็นของจุดแรนะครับนะ ของสิ่งลึกลับนะครับนี่แต่เราสามารถสร้างได้ดูดิดูดินะครับนะนี่อ่ะนี่ดูดิโอ้โหนี่ขวานยักษ์โอ้โหแต่คนมันชนแบบเลือดเย็นมากเลยนะครับดูดิขวานยักษ์นะครับนะแล้วต่อมานะครับนะเท่าที่ผมศึกษามาเราสามารถสร้างแรมได้นะครับแรมก็คือไอ้ที่ที่มัน แต่ดูนี่แล้วกันนี่อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะผมจะลองสร้างไว้ตรงนี้ดูดิให้พวกนี้มันขับมาแล้วให้พวกมันลอยไปเลยนะครับนะ ข้อหามันไม่ชอบสนใจผมนะครับนะโอเค เอาละวางไว้ตรงนี้แหละนะครับนะเจ็บนี่โอเค ดูซิว่าพวกมันจะหลบได้หรือเปล่านะครับนะ มาแล้ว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 อันนี้บอกโอ้โลโลโลชนโชบข้าวเหนียวไก่ทอดโอ้โหมาสี่คันเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โลโลโลโอ้นี่มันคืออะไรกันวะเนี่ยเอาล่ะหักหลบนิดหน่อยแล้วก็จับพระเจ้าโอ้ลอยฟ้าอ้าวโอ้ใครมาสร้างแล้วแถวนี้วะเนี่ยเอาแลมโบกินี่บอกโอ้โหรถฉันราคาแพง ฉันไม่อยากให้รถฉันพังนะครับไอ้นี่บอกแอร์รถกูติดไอ้ชิบหาย ช่วยทำอะไรฉันหน่อยดิ นี่โอ้โหไอ้นี่บอกห้าฉันมาช่วยนะแล้วไอ้หนุ่มนะครับนะขอบใจมากนะครับนะเอาล่ะผมลองไปลอง คนขับเองดีกว่านะครับนะเอาล่ะมาเดี๋ยวผมขับเองดีกว่ารู้อย่างนี้นะครับนะแอนดูซิว่าผมจะพุ่งไปได้ไกลแค่ไหนเอาละติดเทอร์โบไปเลยนะครับดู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 โอ้โห deja vu เอลวิง the sing before อ๋อใครชนตูดกูวะเนี่ย โอ้ยแม่งเอ้ยเสียจังหวะเลยนะครับไอ้หมอนี่คนเดียว โอ้ บ้าบอเอาละถึงเวลาพุ่งแล้วข่าวนี้ไม่มีอะไรติดแล้วนะโอเค เอาละฉันจะพุ่งไปด้วยความเร็วสูงประจับนี่โอ้ท่าสวยมากแล้วกูก็ลอยออกจากฟ้า หลังฉันดอกประมาณ16ครั้ง9ครั้ง2ดอก1ดอก โอ้นะครับนะ แล้วรถกูมันก็ไหลไปเองตาม step เอาละนะครับตอนนี้นะครับก็ใกล้มืดสุดๆแล้วนะครับนะถึงเวลาที่ผมจะต้องนี่เอาละฉันจะขอมุ่งหน้าไปขับยังไงวะกูลืมแล้วนะครับนี่โอเคนี่คือรถของ Time Machine รถจากโลกอนาคตถึงตู้ฉันจะไปไหนอย่างเหรอมันก็เรื่องของฉันนะครับจะถามเพื่ออะไรวะเนี่ยเอาละปิดไปชนโอ้ยเมารถบุบได้ด้วยนะครับนะ มันอัปเดตดีขึ้นนะเนี่ยนะครับนะ ขอให้อัปเดตต่อไปขอเป็นภาพแบบ GTA เลยนะ <laughs> อย่าได้หวังนะครับนะเกมนี้บอกภาพเกมอย่างเงี้ยดีถูกต้องแล้วนะครับนะคลาสสิกนะครับนะเอาละวันนี้เราจะมาทำการดูเจ้า บักแจ็คเอ้ยบักอะไรมันชื่ออะไรนะที่มันถือขวานอยู่นะครับดูซิมันยังจะถือขวานอยู่หรือเปล่านะฮะยังถืออยู่นะครับนะยังส่องเหมือนเดิมนะครับโอ้ยหา อะไรก็ไม่รู้หามาหลายปีแล้วนะครับนะไม่อัปเดตสักทีนะครับไอเกมบ้านี่เอาล่ะภารกิจต่อไปผมจะต้องรีบพุ่งไปนะครับนะไปจากตรงนี้เฮ้ยตะกี้แม่งมี drop Lamborghini ด้วยว่ะนะครับนะเป็นจุด drop แบบว่า drop ให้ฟรีๆเลยนะครับนะเอาละ เอาล่ะตอนนี้ฉันตั้งสติได้แล้วโอเค นั่นเหรอ เมืองแห่งสุสานโอเคเอาละ ฉันจะไปลงตรงนี้ละโอ้ดูสิฮ่าฮ่ามีแมงมุมด้วยแฮะมีขังคาวแล้วก็มีผีโครงกระดูกที่เต้นไมเคิลแจ็คสันเจ้า เจ๊ เจ้าเจ๊เจ้า เจ้า เจ๊โอเคมันโจะมาเจ๊ในแถวนี้ฉันจะทำการสังหารแกซะโดยการฉันจะ spawn UFO มานี่โจะเจ๊โจะเจ๊อยู่นั่นแหละมาดูกันว่าแกจะโจะเจ๊อีกไหมอ้าวเดี๋ยวก่อนใส่สูตรผิดแล้ววะเนี่ยเฮ้ยท่านผู้ชมทำไมผม spawn UFO ไม่ได้วะที่จริงมันต้อง spawn ได้ไม่ใช่เหรอโอเคงั้นไม่เป็นไร ดูซิมันยังจะเต้นอยู่ไหมถ้ามันเจอดิ นี่ความตายแล้วกันนี่โอ้กูวิ่งแล้วตัวใครตัวมันอ๋อตัวกูชนรถนะครับนี่ระเบิดใส่ผีโครงกระดูกไปเลยนะครับนะ แต่เพลงก็ยังเต้นอยู่นะผีโครงกระดูกกูตายดีกว่าตายแล้วตายอีกนะครับนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าเพราะว่าผมสามารถ spawn มันขึ้นมาไหนได้ ดูนี่นะครับนะปัจจับนี่โอ้โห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 นะครับนะ สร้างมาเยอะๆนะครับแต่ไม่มีใครสนใจเต้นเลยนะครับนะไอเวอร์ชั่นที่ผม spawn มาเดี๋ยวเดินเฉยนะครับนะไอพวกนี้ก็บอกชิบหายแล้ว ผีโครงกระดูกบุกเมืองแล้วนะครับนะแล้วนี่มันเป็นไรวะเนี่ยอ้าว อะไรวะเนี่ยเอ้าไอ้ที่มันสมาชิกที่มันเต้นหนีออกมานี่หว่าไอ้นี่บอกเจ้าเจ๊เจ้าเจ๊เจ้าเจ๊เจ๊เจ๊นะครับนะดูเพื่อนมาเดะเพื่อนมันโครงกระดูกผีนะครับนะ เดินออกมาเฉยนะครับดูดิไอ้นี่บอกไม่อยู่แล้วสติแตกนะครับขับรถชนมั่วแล้วนะครับนะเห็นผีโครงกระโหลกแม่งเดินไอ้นี่บอกชนแม่งเลยเพราะมันคือผีสัตว์ร้ายเพราะมันคือผีสัตว์ร้ายนะครับนะโอ้โหไม่ให้มนุษย์ตกใจก็บ้าแล้วนะครับนะดูดิผีโครงกระดูกแม่งเดินเฉยเหมือนแบบ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับนะแต่มนุษย์นี่คือแบบว่าตกใจ ตกใจกันแบบว่าสุดๆอะนะหัวใจจะวายนะครับมนุษย์เห็นผีเนี่ยนะครับนะ พวกเราขับหนีแล้วผีโครงกระดูกบุกโลกดูดิดูดิพวกมันสติแตกหมดเลยนะครับดูดิอ๋อชิบหายแล้วพวกเราจะอยู่โลกนี้ยังไง ไม่ไหวแล้วจะบอกกับลูกเมียฉันยังไง นะครับนะโอ้ มึงเหยียบกูทำไมวะเนี่ยโอ้โทษทีนะครับนะ มัวเละกันไปหมดนะไหนขอลองสูตร UFO ใหม่อีกทีนึงดิครับไม่ได้จริงๆว่ะเอ้าทำไมคนอื่นเขาทำได้แล้วกูทำไม่ได้วะเนี่ยแล้วต่อมาผมมี spawn อีกแบบหนึ่งนะครับนะซึ่ง spawn นี้จะสามารถเรียกผีได้นะครับนะจริงหรือเปล่าวะปึ๊บเอ้าไม่ได้อยู่ดีเว้ยเฮ้ย งั้นอย่างเดียวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับนะเรียกโครงกระดูกมาก็ได้อยู่นะครับนะแต่เรียกผีมาไม่ได้นะครับงั้นลองเป็น อันนี้แล้วกันอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน ก่อนที่จะปิดท้ายนะครับนะ ปึ๊บเฮ้ย เรียกค้างคาวมาก็ไม่ได้อะอะไรกันวะเนี่ยแต่ตอนนี้หลายคนน่ะในเมืองนี้คือสติแตกแล้วนะครับดูดิขับรถชนเละตุ้มเป๊ะดูดูไอ้หมอนั้นโอ้ดีเร็วโอ้ ผีออกมาอาละวาดแล้วทุกคนดูผีบอกพวกเราเดินเล่นดีกว่าให้นายจะไปไหนวะฉันจะไปหาเมียฉัน ไม่รู้ว่าเมียมึงตายมาไปเมื่อ100 ปีแล้วหรือเปล่านะครับนะ ดูดิดูดิไอ้พวกนี้บอกโอ้วิ่งเหนือตัวรอด พวกเราต้องเอาตัวรอดกันให้ได้ เดี๋ยวผมจะเอาพวกแม่งเยอะๆเลยนะครับดูซิจะเป็นยังไงนะครับนะ โอ้ยใครชนกูวะเฮ้ย จัดการมันเลยมันชนเราอะนะครับนะ นะครับไอ้พวกนี้บอกโอ้ พวกเรา ดูไอ้พวกนี้บอกหนีแล้วนะครับไอ้นี่แม่งวิ่งหนีโอ้โหกลางสมรภูมิผีเลยนะครับนะ ดูดิโอ้โห ซอมบี้โครงกระดูกแม่งเต็มไปหมดเลยนะครับเอาเข้าจริงๆนะครับนะไอ้พวกผีโครงกระดูกมันไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแต่มนุษย์นี่ตกใจกันไปเองดูดิดูดิดูดิโอ้ยขับรถชนกันหมดผมว่ามนุษย์อ่ะไม่ต้องตั้งสติให้ดีนะครับนะสังเกตดูแล้วนะครับนะพวกผีโครงกระดูกมันไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆอ่ะแต่ไอ้พวกมนุษย์คือแม่งขับชนพวกเขาเองนะครับนะดูดิไอ้พวกนี้เลยตายฟรีเลยนะครับก็แค่อยากมาเดินเล่นนะครับนะในสุสานแบบว่าขี้เกียจเดินในสุสานและเลยออกมาจากสุสานนะครับนะขุดหลุมตัวเองออกมานะครับนะ แค่นั้นเองอ่ะเอาล่ะถ้าพวกมนุษย์ไม่ชอบเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับกับสูตรดีนะครับนะไม่รู้มันจะใช้ได้หรือเปล่านะโอเคแต่ผมจะลองดูเขาบอกว่านี่สร้างเอเลี่ยนยังไงล่ะนี่เอาละนะครับนะปึ๊บนี่อุ้ยได้ผลโอ้มนุษย์ต่างดาวบอกแกเรียกฉันมาทำไมเนี่ยไอ้คอยนะครับนะเอามาร่วมมือกันเลยดูซิจะเป็นยังไง นะครับนะเอามาร่วมมือกับมนุษย์ จะเป็นยังไงนะครับนะ โอ้ยมนุษย์ก็ขับชนอยู่ดีนะครับนะสรุปแล้วนะครับนะ เฮ้ยมันเหมือนคนเลยนี่หว่านะครับท่าทางมันอะมันเหมือนคนเลยอะดูดิคือผมคิดว่านะมันอาจจะเป็นแค่ตัวโครงสร้างนะครับนะ เป็นแค่ตัวโครงสร้างของโมเดลตัวนั้นๆอย่างเช่นไอตัวโครงกระดูกก็เป็นแค่โครงกระดูกนะครับนะแต่ตัว mod ข้างในมันเป็นคนนะครับนะ ตะกี้มันยังพูดแบบคนเลยดูดิดูดิดูดิ ไอ้มนุษย์ต่างดาวตัวนี้แม่งเข้าไปในวงของผีโครงกระดูกมันจะโดนตุ๋ยไหมเนี่ยไอ้นี่บอกโอ้ฉันไม่โดนตุ๋ยหรอก ฉันจะตุ๋ยแกไม่รู้ตัวหรือไงให้พวกนะครับนะ เจ๋งดี เอาละผมไม่รู้ผมจะเล่นอะไรแล้วนะแล้วไอ้นี่มันเป็นอะไรเนี่ยไอ้ขับปกติเนี่ยโอ้เอาฉันออกไปทีคอยช่วยฉันด้วยฉันกลัวเหลือเกินนะครับนะ ถ้าแกกลัวใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้นี่กูให้มนุษย์ต่างดาวไปอยู่เป็นเพื่อนมึงเลยเด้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  นี่เป็นไงหายกลัวยังโอ้แม่กลัวกว่าเดิมอีกไอ้ชิบหาย เอาล่ะผมคือเทพเจ้าข่อยโอเคสำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละนะครับนะขอบคุณนะเทพเจ้าข่อยที่สร้างพวกเรามานะครับนะโอ้โห นี่มันกองศพมนุษย์ต่างดาวนี่หว่านะครับนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบไปเป็นแค่นี้จริงๆแล้วแหละนะครับก็รอดูต่อนะครับว่า Dude Theft Wars จะมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆหรือแปลกๆอีกนะครับนะแต่ละเวอร์ชันนะครับโอเคก็โอเค bye bye จุ๊บๆ